วันนี้เราจะมาซ่อมเตานะครับ เตานี้เป็นเตาเก่าของเก่า เหล็กก็สนิมผุหมดแล้ว อันนี้ไม่มี ผมก็เลยทำห่วงเป็น เอาน็อตเก่ามาทำแล้วก็เหล็กเก่า จะตัดเจียงนี้ แล้วก็ซ่อมแซม ให้มันใช้งานได้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นแบบเลสมันก็ไม่ขึ้นสนิมแต่ขาเนี่ยเดี๋ยวจะทำการจัดการพ่นสี แล้วก็ซ่อมแซม ให้มันใช้งานได้ จะลองดูซิว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เตาปิ้งเตาปิ้งเอาไว้ปิ้งไส้กรอกปิ้งปลาปิ้งลูกชิ้นได้หมดเลย โอเคมีเจียขัดนิดหน่อย เหล็กพวกนี้ยังมีค่า ยังมีประโยชน์เยอะนะครับเนี่ย นี่เลย จุดฐานตรงนี้นะครับ อันนี้เผื่ออยาก ปิ้งปลาปิ้งอะไรนะครับเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่เลยซื้อมาใหม่ ปิ้งปลาปิ้งอะไรได้ สบายนะครับ หรือใครอยากจะ ย่างไส้กรอก บาร์บีคิวนะครับตัวนี้เลยจบ ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ครบถ้วน
แรกนะครับ พริกแห้งหอมแดงกระเทียม กระเทียมหอมแดง หอมแดง3 โล 100ขายกันถูกครับ ท่านใดมีโทรศัพท์มือถือเก่าแท็บเล็ตเก่าโทรศัพท์มือถือพังทุกรุ่นทุกยี่ห้อนำมาแลกหอมแดงกระเทียมไว้รับประทาน เราก็รับแลกนะครับ พริกแห้งหอมแดงกระเทียม กระเทียมหอมแดง หอมแดง3 โล 100ขายกันถูกครับ ท่านใดมีโทรศัพท์มือถือเก่าแท็บเล็ตเก่าโทรศัพท์มือถือพังทุกรุ่นทุกยี่ห้อนำมาแลกหอมแดงกระ
โอเค โอเค กระเด็นเข้าตา
มัดไฟกับแบตไง ก็เลยแม่งเลยลองซื้อไดมา ไดอะลูกที่สองมันไปเร็วใช่ไหม
โอ้ไดนี้
เลยเปลี่ยนไดเลย
ได500 ซีซี
ใช่ได500 ซีไดบอสอันนี้
เรียบร้อยเตาปิ้งย่าง บาร์บีคิวไส้กรอก ปิ้งปงปิ้งปลาได้หมดเลยสแตนเลสสแตนเลส อ๋อ